Do you want to change from graphics like this to this?
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม zbfgun อีกแล้วนะ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดตัวโปรแกรม Voice Tab นะครับ หรือว่าBox Tab เวอร์ชัน2 นะ มา อันดับแรกนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากดาวน์โหลดเนี่ย ก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้า Discord ของผมมาก่อนเลยนะ นี่ครับ zbfgun Community นะครับ แล้วก็พอเข้ามาเสร็จก็มา Verify นะครับ กดไก่นะครับ เพื่อยืนยันตัวตนนะ เสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนเลื่อนลงมานะครับ จนเจอคำว่า link voice tab นะครับ นี่มันจะเป็นอันนี้นะ ให้ทุกคนมาจิ้มที่ตรงนี้นะครับ click here to download นี่นะครับ กดไป แล้วกดดูเลย มันจะเข้ามาที่เว็บไซต์ของเขานะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะวัยรุ่นก็ให้เราทำการกดดาวน์โหลด now ได้เลย มันจะเข้ามาตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้หลายคนงงมากว่าต้องดาวน์โหลดตัวไหนครับ ก็ทำตามนะ นี่เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ จนเจอตัวอักษรสีฟ้านะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ให้เราโหลดตัวนี้นะครับ จุด exe มานะครับ <coughs> สักครู่สักครู่ แล้วสำหรับใครนะครับที่ไม่ได้ปิดแอนตี้ไวรัสนะครับ แล้วเผลอโหลดไปแล้วนะ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้ครับ ก็ทำการกดจุด3จุดนะครับ แล้วกด keep นะครับ กด show more ผมแล้วกด keep anyway นะครับ ปึ๊บ มันจะขึ้นแบบนี้ครับ แล้วกด open file มา รอสักครู่ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเสร็จแล้วนะ แป๊บนึงเดี๋ยวผมปิดอันนี้ให้ พอเสร็จแล้วนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ เขาจะให้เราเนี่ยทำการเลือกภาษานะวัยรุ่น เราก็ผมแนะนำนะว่ากด System Default ไปดีที่สุดนะครับ แล้วกดโอเค ประมาณนี้ คล้ายๆกับตัว Box Tab นะครับ แล้วกด install ในส่วนของหน้านี้เราสามารถเลือกตำแหน่งจัดเก็บไฟล์ได้นะครับ แต่ผมโอเคกับแบบนี้อยู่แล้ว ผมจับง่ายดี กด install ไปนะครับ แล้วก็มันจะมี 2 หัวข้อนะครับ ให้เรากด config นะครับ <coughs> อย่าเพิ่งไป install แล้วก็เปิดตัวไออันนั้นเลยนะ เปิดตัวไอ้นั้นเลย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร เราจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอน setting นะครับ แบบว่าสอนตั้งพร้อมอธิบายทุกอย่างเลยนะว่ามันคืออะไรนะ แบบว่าคลิปนี้แบบละเอียดยิบเลยนะ หน้าแรกนะครับ ในส่วนนี้มันก็จะเป็นอะไรต่างๆครับ ส่วนใหญ่หน้านี้ไม่ค่อยมีใครทำอะไรกันเนาะ มาในส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ cleaner คือแบบว่าล้างพวก cache ล้างอะไรอย่างนี้ แต่ผมแนะนำว่าอย่าไปล้างเลยครับ เพราะเวลาเราเข้าเกมใหม่อะถ้ามันล้าง cache ไป เช่นแบบ Blox Fruits อย่างเงี้ย มันจะล้าง skill บาง skill ของเราไปนะครับ แล้วเราต้องมาโหลดใหม่นะ ซึ่งผมแนะนำว่ามันไม่ค่อยคุ้มเลยนะครับ นี่มี multi launch อะไรเนี่ย allow close game นะครับ มา ในส่วนของหน้า modification นะครับ เราสามารถที่จะทำการปรับแต่ง mod ต่างๆได้ไม่ใช่ตกแต่ง ปรับแต่ง mod ต่างๆได้ เช่นแบบว่าลงฟอนต์นะครับ ลงฟอนต์ เปลี่ยน cursor อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็มันจะมีเป็นในส่วนของเปลี่ยนเมาส์นะครับ ข้อดีของ Voice Tab นะครับ ก็คือมันมีรูปแบบเมาส์เยอะมากๆนะครับ มียัน dot ซึ่งมันไม่ได้มี dot เดียวด้วย มีถึง3 dot เลยนะแบบเป็นสีต่างๆครับ ก็ ลองไปใช้กันดูได้นะครับ แล้วมันก็จะมีO character sound อะไรอย่างนี้ แล้วก็มี O avatar editor background อันนี้คืออะไรไม่รู้ผมไม่เคยปรับนะ อันนี้คือเสียงตายแบบเก่านะครับ ก็คือแบบอูฟอ่ะนั่นแหละนะครับ นี่ แล้วก็มีเปลี่ยนฟอนต์นะครับ นี่ เห็นไหม ในส่วนนี้เราต้องไปดาวน์โหลดฟอนต์มาก่อนครับ นี่ เวลาเราเปลี่ยนฟอนต์ครับ มันจะขึ้นโฟลเดอร์ของ Voice Tab นะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปทำการตั้งค่าด้วยนะผมจะเอาเป็นฟอนต์ Minecraft เหมือนเดิมเลย แล้วเราก็ต้องกดเซฟไปนะครับ มาที่ Fast Track Editor นะครับ ข้อดีของ Voice Tab นะครับ เขาจะมี auto Fast Track ให้เรานะครับ ไม่ว่าเราจะปรับอะไรก็ตาม มันจะขึ้นให้เลยสมมุติผมมาที่ Fast Track Setting ผมมา System นะครับ แล้วมาปรับเป็น ปรับอะไรดีนะ ผมปรับเป็น ผมปรับ frame rate แล้วกัน ผมปรับ frame rate เป็น 999 นะครับ แบบที่ผมชอบทำปุ๊บพอกดเซฟ มันจะเตือนนะครับว่ามันตันแค่ 240 นะ จะปรับจริงไหม เรากดโอเค และทีนี้เรามาที่หน้า Fast Track Editor ครับ เห็นไหม มันจะขึ้นอันนี้มาให้เราเลยนะครับ ก็คือจะเป็น Auto Fast Track ให้เราเลย ซึ่งมันดีมาก ดีกว่า Box Tab หลายเท่าเลยนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมาแบบว่าadd new แล้วก็มาพิมพ์ปุ๊บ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 ไปหาจากหลังมาพิมพ์อะไรเงี้ยครับ เราสามารถที่จะแบบว่าตั้งค่าตามของเราได้เลยนะ ประมาณนี้แล้วก็มันจะมีในส่วนของ CPU loading นะครับ ก็คือแบบเวลามันจะเปิด core เวลาโหลดเกมนะครับ ของผมก็6 core 12 thread นะครับ ก็ในส่วนนี้ครับ เราต้องดู CPU ของเราก่อนนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ย Ryzen 5 5500 มัน6 core 12 thread นะครับ เราก็ทำการเลือกที่ 6 ไปนะครับ ส่วนบรรทัดต่อมานะครับ Thread เนี่ย ผมแนะนำว่าปรับ automatic เอาไว้ดีที่สุดนะวัยรุ่น เพราะบางทีมันเอาไว้ทำอย่างอื่นนะครับ มันไม่ได้เปิดแค่ Roblox อย่างเดียว มันมีแอปเบื้องหลังด้วยอะไรประมาณนี้ เราก็ปรับ6 core กับ automatic ไป มา แล้วก็มี Hyper Threading เนี่ย ผมแนะนำว่าเปิดเอาไว้นะ <coughs> มี Set Target Refresh Rate มันจะมี Default นะครับ ในส่วนนี้นะครับ มันจะปรับได้แค่ 360 Hz ถูกต้องไหม แต่ว่าของผมเนี่ยมันมี setting ลึกลับอยู่นะครับ ที่มันสามารถปรับได้ถึง อยู่ไหนวะ ปรับได้ถึง 680 เฮิร์ตซ์เลยนะครับ งงกันเป็นแถบทำได้ไงนะครับ อันนี้ขอญาตหมกนะครับ มันเป็นของลึกลับนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันตันแค่360นะครับ แต่ว่าของผมปรับได้680นะครับ ในส่วนของ resolution นะครับ ก็คือความชัดนะครับ คล้ายๆกับเวลาเราดูคลิป YouTube เลยนะ นี่ ผมก็ปรับเป็น 1080 นะครับ <coughs> มา ต่อมาก็จะเป็นกราฟิก Fast Track นะครับ นี่มันจะมีประมาณนี้ ถ้าเราอยากทำให้ภาพมันกาก เราก็ทำการเปิดทุกอันไปเลย นี่นะครับ ส่วนถ้าอยากรู้ว่ามันคืออะไร อุ้ยทำไมนี้เปิดไม่ได้แล้ว Remove Card เปิดไม่ได้แล้วทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยใช้ Fast Track ของผมเอา ไม่ค่อยมีปัญหา อ่ะ ก็มันจะมีเป็นพวกแบบว่าลบเงา ลบ texture นะครับ มีลบ texture เสื้อผ้านะครับ นี่ แล้วก็ทำชุดเป็นไม่ทำอวตารเป็นสีเทา ทำท้องฟ้าเป็นสีเทาอะไรเงี้ย ลบเมฆอะไรต่างๆครับ อ่ะ แล้วก็มาในส่วนของ MSAA นะครับ ก็คือหลายคนอาจจะรู้นะครับ ที่เคยใช้ Voxtrap มา มันจะปรับได้แค่ 1x แต่อันนี้มันปรับได้ถึง 0x เลยนะวัยรุ่น ซึ่งโคตรดีนะครับ แถม <coughs> เขาจะบอกเลยนะว่าอันไหนคือสูงที่สุด อันไหนคือต่ำที่สุด อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น สิ่งที่หลายคนเถียงกันเยอะมากเลย นั่นก็คือ Direct 3D 11 กับ Direct 3D 10 ว่าอันไหนมันคือกากกว่ากันนะครับ อันนี้คือเขาจะไล่มาให้เลยว่าแบบกากอะไรเงี้ย กากดีขึ้นมาหน่อย แล้วก็ดีโหดโหดมากอะไรประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหม อันนี้คือกากสุดเลยนะ เราก็จะแบบไม่ต้องไปเถียงกับใครแล้วเว้ย เอ้ยเฮียปรับอันนี้แม่งดีสุดนะเว้ย อะไรอย่างงี้ อ่ะ แล้วก็ texture quality ผมปรับ lowest ไปนะครับ โอเค แล้วก็อะไรเนี่ย lightning อ่ะ ผมปรับ voxel แล้วกัน ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ผมปรับ voxel ตลอดนะครับ ก็ปรับตามผม หรือถ้าใครแบบว่าขี้เกียจดูขั้นตอนนี้ครับ ก็ไปสามารถดูใน Discord ของผมได้นะ ผมมีทิ้ง setting เอาไว้ให้นะ พร้อมกับบอกสเปคคอมของผมเลยนะ เห็นไหม นี่นะครับ เนี่ย มันก็คือมี setting บอกทุกอย่างเลยครับ ต่อมานะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของอะไรเนี่ย config the UI setting นะครับ มันก็จะมีเป็นเมนู Roblox อันนี้ผมเปิดไว้อยู่แล้วนะ มันมี disable chat ก็คือแบบว่าปิดแชทในเกม ซึ่งไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่ามันสนทนากับใครไม่ค่อยได้นะครับ remove blur effect อันนี้เปิดเอาไว้เลยนะ display FPS อันนี้ก็คือมันจะโชว์ FPS เวลาเราเล่นนะครับ ก็ใครเปิดก็เปิดไป แล้วมี disable chat bubble เวลาพิมพ์แชทมันก็จะไม่ขึ้นเป็นตัวเด้งบนหัวคนนะครับ ประมาณนี้ Text size changer ก็เปลี่ยนขนาดฟอนต์ เอ้ย เปลี่ยนขนาดตัวหนังสือในเกม อ่ะ มาต่อมานะครับ มี basic shader อันนี้ผมปรับ disable ไว้นะ เพราะว่าถ้าเรา อันนี้คือมันเป็นตัว beta แบบถ้าเราไปปรับ low เนี่ย มันจะขึ้นเป็นอะไรไม่รู้ มันจะขึ้นเป็นตารางที่เท้าเราอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบนะครับ มี graphic and texture นะครับ นี่ มันก็จะมีอะไรพวกนี้ ก็ปรับในดิส ปรับตามในดิสผมก็ได้นะ นี่ มี start graphic level ก็คือเวลาเราเข้าเกมเนี่ย มันจะเลือกกราฟิกให้เรานะครับ ว่ามันจะตั้งเอาไว้เท่าไหร่อ่ะ สมมุติผมตั้งไว้สัก 5 แล้วกัน อ่ะ เวลาเราเข้าเกมไปไม่ว่าจะออกเข้าใหม่กี่ครั้งมันก็จะตั้งเอาไว้ 5 นะครับ เราต้องไปปรับเอาเอง หรือถ้าใครแบบว่าไม่อยากได้ก็ปรับ disable เอาไว้นะ อันนี้มันจะเป็นในส่วนของช่องกราฟิกนะว่าเราจะปรับมันตันเท่าไหร่นะ ก็อย่าปรับเลย แต่ผมไม่ปรับนะ มี texture skipping อันนี้ปรับเป็น 8x ไปเลย ถ้าทำให้ภาพกากนะ มี render distance ผมแนะนำว่า default เนี่ยดีสุดแล้วถ้าทำให้มันลื่น แล้วก็มี network and input delay สำหรับใครที่แบบว่าสายแลนแล้วแบบกากๆนี่ต้องอันนี้เลย นี่เราก็เปิดเป็น no payload limit อะไรเปิดหมดเลย อะไรเปิดได้ในหน้านี้เปิดหมดเลยนะครับ นี่ cache size remove cache size ก็คือมันจะแบบว่าไม่ปรับขนาด cache อะไรประมาณนั้น คือวิ่งเท่าไหร่ก็คือวิ่งเต็มเลย แล้วก็มี C frame อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี Fun Effect นะครับ มี Ultimate Zoom Distance อันนี้ผมไม่แนะนำให้ปรับนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันยังไม่ปลอดภัยนะ คือแบบซูมไกลกว่าปกติอะแบบเล่น Blox Fruits แล้วซูมไกลกว่าปกติอะถ้าเป็นแบบที่มันเอาไว้ run ตัว run อยู่แล้วอะผมก็ไม่ห้าม แต่ส่วนใหญ่อะมันไม่มีใครใช้หรอกเว้ย อ่ะ ขอบอกก่อนเลยว่าในส่วนของ Rainbow Font มันไม่ใช่ฟอนต์สีรุ้ง แต่มันคือ UI ที่แบบจะเป็นหลากสีนะครับ มา แล้วก็มีDebug and Test นะครับ นี่มันก็จะมี show chunk นะครับ ซึ่งผมแนะนำนะ อันนี้ไม่ต้องไปเปิดเลย เพราะว่ามันจะขึ้นเป็นตารางอยู่ที่พื้นนะครับ ในส่วนของ Fast Track Setting ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครที่แบบไม่ค่อยเข้าใจครับแบบผมสอนมึนๆหน่อยก็ขอโทษนะครับ แล้วมันก็จะมีในส่วนของตัวนี้ครับ จะเป็นการเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของ Voice Tab ของเรานะครับ นี่ สมมตินะผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดง เพราะผมจะเปลี่ยนแบบเป็น setting แบบในดิสของผมเลยนะ เนี่ยผมจะปรับให้มันเป็นสีแดงแบบนี้นะมาเราก็มาปรับตรงนี้ครับ มาที่ global theme นะครับ เราปรับเป็น red นะครับ ซึ่งมันจะมีบั๊กอยู่สมมุติเราปรับเป็น red อ่ะมันจะไม่เปลี่ยนสีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราปรับเป็นสีอื่นปุ๊บ มันจะกลับเป็นสีแดงของเราเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมแนะนำนะว่าเราปรับเป็นสีแดงไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยกดออกนะ แล้วก็มีภาษานะครับ ผมแนะนำ System Default นะครับ นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมผมถึงแบบ เอ้ย อย่าเพิ่งไปเลือกอะไรนะครับ มันจะได้มี System Default ตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วมันจะมีในส่วนของ Launcher นะครับ ก็จะเป็นแบบ โอ้ยลิ้นพัน ก็จะเป็นแบบว่าเวลารันนะครับ เราจะเอาเป็นอะไรดี นี่ สมมติเราเลือก เอ้ย เราไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นไง เรากดตรงคำว่า preview ครับ เห็นไหม มันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ แล้วสมมุติแบบจะเอาเป็น Roblox อะไรอย่างงี้ กด preview ปุ๊บ มาเห็นไหม มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้เลยนะ ส่วนตัวผมใช้เป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ โอเคมา แล้วมันก็จะมีในส่วนของไอคอนนะครับ ว่าเราจะเป็นไอคอนตัวไหนของผม ผมใช้เป็น 2017 นะ หรือแบบถ้าใครแบบว่าเขียนเป็นนะครับ ก็มากดตรง custom นะครับ แล้วก็สามารถ custom ไอคอนได้เลยนะวัยรุ่น ประมาณนี้นะครับ แต่ของผมคือ ผมรู้สึกว่าผมใช้นะดีสุดละ แล้วมันจะมีในส่วนของ ข้อความนะครับนี่ข้อความตรงเนี้ยก็คือเวลาเรา run อะสมมุติผมจะพิมพ์ว่า sub to zbfgun ผมพิมพ์ว่า sub to zbfgun นะแล้วกด preview เห็นไหมเวลาเรา run นะครับมันจะขึ้นเป็น sub to zbfgun แบบนี้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับเราสามารถที่จะใส่ตัวอักษรพิเศษก็ได้นะอันนี้ผมเอามาแล้วอย่าง TikTok zbfgun อย่างนี้ผมกด save ปุ๊บ แล้วผมกด preview นะครับเห็นไหมเวลาเรา run มันจะขึ้นเป็น TikTok zbfgun แบบนี้นะครับ นี่ประมาณนี้แล้วก็จะมีในส่วนของ shortcut มี AI chat นะครับเราสามารถที่จะพูดคุยกับ AI ได้ครับว่าจะให้มันทำอะไรก็จะมีเป็น fact มี time มี date นะครับประมาณนี้แล้วเราก็สามารถที่จะถามปัญหาได้นะครับอะไรประมาณนี้สามารถที่จะสนทนาได้นะครับนี่ Hi เห็นไหม Talk about effect so please type effect to get some basic effect เห็นไหมเราสามารถที่จะให้มันเขียน effect ให้เราได้นะครับ แล้วก็มาในส่วนของสุดท้ายที่ผมอยากให้ทุกคนเปิดเลยเนี่ยเพราะว่ามันสำคัญมากเลยนะ Roblox Update นะครับสำหรับบางคนเนี่ยมันไม่ได้เปิดเอาไว้นะครับแต่ผมไปเปิดในไอ้ Fast Track Setting มาแล้วนะ นะครับก็สำหรับใครที่มันปิดอยู่ก็ให้เปิดเอาไว้นะครับเพื่อที่ว่ามันจะได้อัปเดตตัว Roblox ของเราตลอดนะแล้วเราจะได้ไม่ต้องมาโดนแบนสาเหตุ Modify ด้วยนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยพอเสร็จแล้วเราก็กด save นะครับและอีกอย่างหนึ่งเลยที่ดีและผมชอบมากๆครับเราสามารถที่จะกด save แล้วก็ run ตัวเกมโดยที่พอเรากดปุ๊บมันจะปิดในแถบของหน้าต่างตรงนี้ให้เราอัตโนมัติเลยเว้ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กด run ปุ๊บ install นะครับ เรามารอดูกัน อันนี้นะครับวัยรุ่นอันนี้ก็คือเราเข้ามาอยู่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะสังเกตได้เลยว่าซ้ายบนของเราเนี่ยมันจะมีเป็นในส่วนของFPS cap นะครับหรือว่า display FPS เนี่ยโชว์อยู่นะครับเห็นไหมเฟรมวิ่ง 1,000 นะครับอันนี้ก็เรื่องปกตินะเพราะว่าเราอยู่หน้าล็อบบี้นะครับในส่วนของอวตารของเรานะครับแน่นอนตอนนี้มันกลายเป็นสีเทาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าเราไปปรับมันมานะ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะสังเกตได้เลยว่าตัวอักษรเนี่ยเป็นสีแดงหมดเลยนะแล้วก็เป็น Minecraft ด้วยนะครับนี่ครับข้อดีของมันก็คือมันสามารถลงฟอนต์แล้วก็ custom font ได้ในตัวเดียวกันโดยที่ไม่มีบั๊กใดๆเกิดขึ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาไหนก็ตามนะภาษาไทยก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ FPS cap เนี่ยมีถึง 999 นะครับแบบที่เราปรับไว้เป๊ะๆเลยนะนี่ประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะ ก็อันนี้จะเป็น text size นะครับสำหรับใครที่เปิดไว้อะจำได้ไหมว่า text size ที่ผมบอกอะเนี่ยถ้าเราเปิดปุ๊บเห็นไหมมันก็จะอันใหญ่ขึ้นแต่แน่นอนว่ามันไม่ค่อยมีใครเปิดหรอกอ่ะแล้วก็ที่ผมบอกนะว่าไอ้ rainbow font ครับมันไม่ใช่ฟอนต์เห็นไหมฟอนต์เราไม่ได้เป็นสี rainbow เลยแต่ว่ามันจะอยู่ที่ตรง UI ของเรานะครับ เห็นไหมผมชอบปิดเสียงก็เพราะงี้แหละแม่งลั่นนะครับอ่ะ แล้วก็เห็นไหมนี่ Network Input Delay นะครับ ปกติใครที่เล่นเนี่ยจะรู้กันนะว่าตองเกตมันจะชอบ ping ประมาณ 230 ใช่ไหมถ้าเป็นเซิร์ฟ ping แต่นี่คือ ping เหลือ 200 ต้นๆนะครับก็คือหายไป 10-20 เลยนะประมาณนี้ นี่ขนาดผมอยู่ในเซิร์ฟ ping นะครับเนี่ยแต่ทำไม <laughs> ไม่ติด โอเค โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว Voice Tab นะครับผมนะ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้ครับผมตั้งใจเพื่อที่แบบว่าวิไฮสวัสดีครับ ตั้งใจที่จะแบบว่าทำเพื่อสอนคนดูโดยเฉพาะเลยนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย